Top of the World วันนี้นะครับ วันอาทิตย์เที่ยวตามรอยซุนหงอคงในเกมระดับโลก ชมความงดงามของถ้ำพระหยุนกัง วัดเสียนคง วัดที่สร้างอยู่บนริมหน้าผามานานกว่า พันห้าร้อย ปี เจดีย์ไม้อิงเซียน ที่ก่อสร้างโดยไม่ใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียว และชมความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขาอูไทซาน ข้ามไปชมความอลังการของหุบเขาเทวดา และโรงแรมในหุบเขาที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ข้างๆนี่ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันอาทิตย์ครับ
ครับ อย่างที่เรียนนะครับว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นเดือนสุดท้าย ไม่รู้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของคุณทักษิณหรือเปล่านะ เพราะว่า
ที่แน่ๆคือเดือนสุดท้ายของ
ทุเรียนป่าละอู แต่ที่บอกเป็นสุดท้ายของคุณทักษิณหรือเปล่านะคือหมายถึงว่าหมายถึงคดีชั้นสิบสี่นะไม่ได้หมายถึงคุณทักษิณจะตายเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่แช่ง <laughs> หรือว่าเพราะว่าคดีคดีของคุณทักษิณเองเนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อวานว่าจะตัดสินเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยสองคดีคือคดีหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย ตัดสินแน่ๆในเดือนสิงหาคม แล้วก็ถ้าตัดสินก่อนศาลวินิจฉัยกรณีชั้นสิบสี่เนี่ยคุณทักษิณก็สามารถออกนอกประเทศได้แหละ แล้วตอนอ่านคำวินิจฉัย คดีชั้นสิบสี่คุณทักษิณจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้ในเมืองไทยแล้วก็ตัดสินแล้วคุณทักษิณจะ ติดคุกหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าศาลจะวินิจฉัยว่าเป็น ว่าได้มีการปฏิบัติตามหมายขังคุณทักษิณเรียบร้อยหรือยัง ผมว่าคนไทยจำนวนมากก็มีคำตอบอยู่ว่า ว่าคุณทักษิณนี่ถูกขังหรือยังเนี่ยนะครับแต่ว่านี่คือเดือนสุดท้ายแล้วที่คุณทักษิณจะได้ลุ้นแต่เดือนกรกฎาคมที่สำคัญกว่าคุณทักษิณก็คือทุเรียนป่าละอู
ครับ
เพราะทุเรียนป่าละอูเนี่ยกำลังจะหมดนะครับถ้าคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้สั่งซื้อทุเรียนป่าละอูกับ Around the World นะครับ ก็ หลังจากนี้ไปเนี่ยมันหมดแล้วมันหมดเลยทุเรียนไม่ใช่สินค้าที่เราจะสามารถใส่เข้าเครื่องแล้วปั๊มออกมาเป็นลูกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันหมดแล้วถ้าไปเจอที่อื่น แล้วบอกว่าทุเรียนป่าละอูนี่ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าป่าละอูปลอมเพราะป่าละอูแท้เนี่ยมันจะออกเฉพาะช่วงเนี้ยจนกระทั่งถึงประมาณอย่างมากก็ต้นต้นสิงหาคมเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยคือทุเรียนมันจะออกไล่กันตั้งแต่ทุเรียนภาคตะวันออกพวกจันทบุรีระยอง
ครับ
เราก็ไล่มาทางทุเรียนป่าละอูเพราะทุเรียนป่าละอูกำลังออกนี่ทุเรียนภาคใต้ก็เริ่มออกแล้วทุเรียนภาคใต้จะออกไปยาวอย่างนี้ไปอีกช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลังจากต้นสิงหาคมไปแล้วเนี่ยถือว่าถ้าป่าละอูนี่ก็เป็นป่าละอูสวมชื่อเพราะว่าใครๆก็อยากขายทุเรียนป่าละอูเพราะราคามันสูงกว่าทุเรียนอื่นๆรสชาติอร่อยกว่าเป็นที่นิยมกว่าทุเรียนป่าละอูแท้ของเราเดอเรารับออเดอร์สุดท้ายนี่คือวันที่สามสิบกรกฎาคม
ครับ
นะครับท่านที่จะสั่งสามสิบกรกฎาคมคือออเดอร์สุดท้ายนะครับแล้วก็เราก็จะทยอยส่งให้ในต้นสิงหาคมทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าสั่งมาช่วงนี้บางทีสัปดาห์นี้ก็ได้รับแล้วนะครับแต่ว่าเราส่งให้ทั้งหมดเราพอจบฤดูอันนี้ก็ถือว่าปิดฤดูกาล ราคาในช่วงปิดฤดูกาลก็คือถ้าเป็นลูกเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม รวมค่าส่งนะครับ ซึ่งกล่องหนึ่งเนี่ยก็จะจุอยู่ที่คุณผู้ชมจะเลือกลูกใหญ่ลูกเล็กแต่ว่าจะเอา หนึ่ง กล่อง สอง ลูกจะเอา หก กิโลกรัม หรือ เจ็ด กิโลกรัม หรือ แปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนทุเรียนที่แกะเสร็จเรียบร้อยก็มีโปรโมชั่นช่วงนี้จนถึงจบฤดูเลยก็คือกล่องละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง อันนี้คือแกะสดพร้อมรับประทานเลยนะครับ ปีนี้ทุเรียนป่าลูอร่อยมากนะพี่ตะเกิง
ครับ อร่อยจริง
อร่อยจริงจนแบบผมซึ่งกำลังควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ยแบบต้องแบบอดใจนะบางทีแบบคือเขาแกะทุเรียนกันในออฟฟิศแล้วอยากจะทานใจจะขาดแต่ก็อดใจไว้แล้วก็ไม่ทานได้จริงๆนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่ไม่อยากอดใจรอถึงปีหน้าก็สั่งซื้อกันเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
เมื่อวานพี่ตะเกิงทิ้งท้ายไว้ว่าจะพูดถึงทริปที่ไปปักกิ่งที่ตามรอยของงอกซุนหงอคง
ครับ
ครับ
ก็คือทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่เดินทางทั้งหมดเนี่ยแปดคืนนะครับ จากปักกิ่งไปจนถึงเมืองไทหยวนในมณฑลซานซีนะครับ คือทุกท่านคงจะทราบแล้วว่าโดยยิ่งน้องๆเด็กๆวัยรุ่นคนที่ชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะว่าประเทศจีนนั้นได้ผลิตเกมคอมพิวเตอร์ระดับสูงนะฮะระดับ สาม เอ เนี่ยที่เรียกกันว่า Black Myth Wukong ออกมานะฮะก็คือใช้ตัวละครไซอิ๋วนะใช้ตัวละครซุนหงอคงเนี่ย
ครับ ครับ
มาเป็นตัวเอกแล้วก็แต่งเรื่องขึ้นมาแล้วก็ทำเอฟเฟกต์ให้กับซุนหงอคงเนี่ยโด่งดังกลับมาเป็นฮีโร่แล้วก็ฮิตกันไปทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งในโลกของคนที่เล่นเกมนะครับ
อืม
แล้วในเกมนี้เขาไปถ่ายทำสถานที่จริงมาใส่ไว้ในเกมนะฮะแล้วสถานที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ห้า เอ ของประเทศจีน
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ที่ฮิตๆเนี่ยจะอยู่ในมณฑลซานซี
ครับ
ซึ่งมณฑลซานซีเนี่ยมันจะออกจากปักกิ่งไปไม่ไกลนะฮะ
เพราะคนที่เล่นเกมก็จะจะเคยผ่านสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้ไปแล้วในเกม
ในเกมแต่พอไปเห็นที่จริงก็จะแบบเฮ้ยตรงนี้เองอยู่ตรงนี้ตุ๊กตาตรงนี้อยู่ฉากนั้นเขาจะจำได้หมดนะเขาสนุกนะ
ครับ ครับ
ผมยังงงเลยว่าจำได้ถึงขนาดนั้นเหรอเขาก็เปิดให้ดูนี่ไงไอ้รูปนี้อยู่ตรงนี้ทั้งๆที่มันมันมันเป็นปีศาจไงและปีศาจตัวนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยทริปนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเกม
ครับ อ่า
ก็จะสนุกเพราะว่าทริปนี้เราจะได้ไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดถึงแปดมรดกโลก
ครับ อืม
นะครับก็คือปักกิ่งเนี่ยเราก็จะแน่นอนกำแพงเมืองจีนเป็นมรดกโลก
กูกง
กู้กงเป็นมรดกโลกนะครับแล้วก็เทียนฐานเป็นมรดกโลกแล้วก็สุสานสิบสามจักรพรรดิของราชวงศ์หมิงเนี่ย
ครับ ครับ อื
เป็นมรดกโลกนะครับ
ครับ
แล้วเราก็จะไปที่ถ้ำพระที่ต้าถงถ้ำพระหยุนกังถ้ำพระหยุนกังเนี่ยถือได้ว่าเป็นถ้ำพระที่สวยแบบชนิดที่เรียกว่าพอๆกับถ้ำพระที่หลงเหมิน
ครับ ครับ
คือในประเทศจีนมีสี่ถ้ำพระที่ถือได้ว่าสุดยอดนะ อันหนึ่งก็คือหลงเหมินที่ลั่วหยางนะ
ครับ ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือที่หยุนกังนะที่ต้าถงนะ
ครับ
อันที่สามก็คือไม้จีซานที่เทียนสุย
ครับ
อันที่สี่เนี่ยก็คือที่โมกาวคู
ครับ
ที่ตุนหวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในสี่ถ้ำพระที่เป็นมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่มากเนี่ยเราก็จะได้ไปเจอที่นั่น
ครับ
แล้วเราก็จะไปวัดแขวนเสียงคง ซึ่งคือวัดที่แขวนบนหน้าผา ซึ่งอยู่ในนิยายกำลังภายในหลายเรื่องมาก
ครับ อืม
นะฮะเราก็จะได้ขึ้นไปไต่หน้าผา ซึ่งไม่อันตรายแต่สวยงาม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศดีมากๆในช่วงทุกในเส้นทางเนี้ยเพราะว่าปักกิ่งอากาศก็กำลังเย็นสบาย
<laughs> ฮะ เย็นสบาย
นะครับไม่หนาว
ครับ
แล้วก็คือไม่ไม่หนาวนี่คือขึ้นอยู่กับแต่ละท่านด้วยนะเพราะอุณหภูมิมันประมาณสิบสี่ สิบสาม สิบห้าองศาอะไรประมาณเนี้ยบางท่านยี่สิบองศาก็บอกว่าหนาวแล้วแต่ว่า
ครับ เอาขึ้นไปที่นั่นเนี่ยการันตีได้ว่าเหลือเลขตัวเดียวแล้วนะฮะแต่ว่าอากาศสบาย
แต่บางช่วง
แล้วก็ถัดจากที่วัดเสวียนคงเนี่ยซึ่งสร้างมา หนึ่งพันห้าร้อย ปีแล้วนะแล้วเราก็จะไปที่เจดีย์ไม้อิงเซียนเจดีย์ไม้อิงเซียนเนี่ยก็ประมาณเกือบพันปีประมาณเก้าร้อยห้าสิบกว่าปีสร้างเป็นด้วยไม้ทั้งหมดไม่มีตะปูนะแต่ว่าใช้ศิลปะก่อสร้างแบบจีนที่เป็นโตกงอ่ะ
ครับ อ่า
แล้วใช้ไม้ขัดกันไปขัดกันมาเนี่ยนะแล้วก็มีพระพุทธรูปอายุเกือบพันปีอยู่ที่นั่นตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่บรรดาคนที่เรียนสถาปนิกอ่ะเรียนก่อสร้างอ่ะหลงไหลกันมากว่าคนจีนสร้างได้ยังไงอย่างหอเอนเมืองปิซ่าเนี่ยมันยังเป็นหินนะแต่นี่เป็นไม้อ่ะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
เผื่อจะแก่เก่าแก่กว่าหอเอนเมืองปิซ่าด้วยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่เมืองโบราณผิงเหยาผิงเหยาเนี่ยเป็นเมืองโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิง
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นมรดกโลก
ครับ
แล้วติดอันดับห้าหรืออันดับหกของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนไปเที่ยวมากที่สุดในประเทศจีน
ครับ
คือสิบอันดับสถานที่ท่องเที่ยวในจีนเนี่ยไอ้ผิงเหยาเนี่ยติดอันดับห้าหรือหกเนี่ยแหละ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็จะเป็นเมืองที่มีกำแพงแล้วก็บ้านเมืองอยู่ข้างในเนี่ย
ครับ
มันถูกสร้างแต่สมัยหมิงสมัยชิงและทุกวันก็มีคนอาศัยอยู่และเราก็จะไปเที่ยวที่นั่นนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยหมิงสมัยชิงแล้วก็มีรูปปั้นพวกเทวดานางฟ้านะฮะพระโพธิสัตว์และเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธรูปซึ่งถูกยกย่องกำลังจะขึ้นทะเบียนมรดกโลกเพราะว่ามันเก่าแก่แบบชนิดว่า หกเจ็ดร้อย ปีแล้วก็บรรดานักเรียนนักศึกษาที่แกะสลักรูปป้งรูปปั้นเนี่ยเขาจะไป นั่งทำอยู่ตรงนั้นเลยนะเพื่อที่จะแกะให้ได้เหมือนของจริง
ครับ
แล้วก็จะมีอู่ไท่ซาน อู่ไท่ซานเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของประเทศจีน อู่ไท่ซานเป็นมรดกโลก วัดมหายานเนี่ยอยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นร้อยร้อยวัดเลยนะ เขาจะสร้างอยู่บนเขานู้นเขานี้ และอู่ไท่ซานเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบผู้ที่แสวงบุญ หรือว่าคนที่นับถือพระโพธิสัตว์ต่างๆ หรือไหว้พระเนี่ยจะไปกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวเส้นทางนี้
ครับ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราจัดไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
นะแต่ตอนนั้นเราจัดสิบคืน
อ่าตอนนั้นเป็นกลุ่มเฉพาะกิจเพราะว่ามีลูกค้ารวมกลุ่มกันมาแล้วก็ให้เราจัดเป็นเหมือนกับคล้ายๆทริปเหมาคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่เที่ยวนี้เราจะคือคือกลุ่มนั้นนะเขาอยากจะตามรอยซุนหงอคงแล้วตามรอยเกมไอ้
นะฮะ ครับ ครับ
Black Myth จริงๆเนี่ยนะครับก็เลยให้เราจัดให้
ครับ ทริปนั้นสวยแล้วก็เราได้พบกับสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศจีนชนิดที่ว่าท่านตะลึงกันแล้วกัน
ครับ ครับ
อย่างวัดแขวนอย่างเงี้ยนะ
อืม
หรือว่าเจดีย์ไม้อิงเซียนอย่างนี้นะหรือว่าเมืองโบราณผิงเหยาเนี่ย
ครับ ครับ
รวมทั้งคอมเพล็กซ์ของพ่อค้าจีนโบราณ
อืม
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของธนาคารจีนนะที่ผิงเหยาเนี่ย
ครับ
คือธนาคารจีนเนี่ยเขาจะมีการจำลองธนาคารสมัยราชวงศ์ชิง
ครับ
แล้วก็เปิดบริการอยู่นะ
ครับ
สนุกกันมากเข้าไปข้างในทุกคนต้องเป็นรูปมังกร
มีคนเข้าไปแล้วทดลองจี้ธนาคารไหมพี่
นะ ไม่มีแต่ว่าไปแลกได้ตั๋วแลกเงินของจีนน่ะ
ครับ เหมือนเล่นโมโนโพลีอ่ะ
เออสมัยก่อนนะ
แต่ว่าเป็นตั๋วตั๋วเงินเหมือนที่ในหนังกำลังภายในเขาจ่ายกันอ่ะ
สนุก อ่า ใช่ สนุกมากนะไปครั้งที่แล้วเนี่ยคุณสาธิตวงศ์หนองเตยไปด้วยแกก็เข้าไปแลกเงินเลยนะสนุกกันมากนะฮะ
ครับ ครับที่เราเรียกกันว่า Black Myth Wukong เนี่ยก็คือมันเป็นเกมที่เกี่ยวข้องกับซุนหงอคงซุนหงอคงก็หนึ่งในตัวเอกจากเรื่องไซอิ๋วนี่แหละแต่ทีนี้พี่ชะเกิงก็ไปเที่ยวทริปนี้แล้วคำว่า Black Myth Wukong เนี่ยถ้าจะตั้งชื่อเกมเป็นภาษาไทยพี่ชะเกิงจะตั้งว่าอะไรถือแปลจากภาษาอังกฤษเนี่ย
<laughs> มิตรเนี่ยมันเหมือนถือกับเรื่องลึกลับนะ
Myth ไม่ใช่ Myth ที่มันคือ
ตำนาน
ตำนานเวทมนต์หงอคงไหมเออใช้อย่างนี้ Black Myth หงอคงเนี่ยถ้าผมแปลเป็นไทยเนี่ยผมว่าจะน่าจะเป็นตำนานมนต์ มนต์คาถาไหมของหงอคงอะไรทำนองเนี้ยเพราะว่า Myth เนี่ยแปลว่าตำนานแต่ว่า Black นี่มันน่าจะเป็นเรื่องราวของพวก
ผมแปลได้แต่ Black Magic Woman
มนต์ ต่างๆ เอาละครับพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นๆต่อในประเทศจีนไปดูกันครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ เป็นแมนเมด สวยงามไม่ต้องมีคาสิโน เขาทำกันยังไงพักกันสักครู่ครับที่หุบเขาเทวดาเนี่ยเขาก็จะมีบ้านที่บอกว่าสร้างแบบสไตล์โบราณเก่าแก่เป็นบ้านนักพรตบ้านมีสร้างเป็นพระตำหนักโบราณแขวนเหมือนกันแขวนเหมือนกันหน้าผามีสะพานแก้วให้ได้ชมวิวเหนือน้ำตกเพราะมันเป็นมันก็คล้ายๆกับที่ผมพูดถึงวันเดอร์แลนด์ว่ามันมีน้ำตกซึ่งมันไหลลงมาเป็นน้ำที่ไหลลงมาในหุบเหมืองเก่าเนี่ย
อืม ครับ
เขาก็ทำเป็นสะพานแก้วให้เดินนะครับผ่านหมู่บ้านโบราณซึ่งสร้างมีทั้งหมู่บ้านโบราณที่เลียนแบบชนเผ่าหยางอยู่ที่นั่นนะครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับเมื่อตอนแรกเนี่ยพี่เกิงก็พูดถึงทริปในเมืองจีนที่ไปลงที่ปักกิ่งแล้วก็ตามรอย
ครับ
ซุนหงอคงนะครับทีนี้เมื่อสักครู่ก่อนเบรกเนี่ยผมพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น man-made แบบไม่ต้องมีคาสิโนอ่ะคือที่ นายกนกแก้วของเราเนี่ย พูดถึงเรื่องของเอ่อ Entertainment Complex เป็น man-made ที่ต้องเอาคาสิโนเข้ามาดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้จำนวนมาก
ครับ
คือแม้ว่าจะถอนร่างกฎหมายคาสิโนไปแล้วนะครับ แต่ว่า ความคิดที่จะมีคาสิโนเนี่ยยังอยู่ในความคิดของคุณทักษิณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะบอกรายการไหนก็ตามก็จะพูดถึงเรื่องของคาสิโน พูดถึงเรื่องของ เอ่อเอาการพนันออนไลน์ไปทำให้ถูกกฎหมาย แล้วก็พูดถึงการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยใช้ Entertainment Complex เอามาบอกว่าจะเป็นตัวดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะมีความจำเป็นต้องมี man-made ต้องบอกว่าที่จริงเนี่ยเราควรจะภูมิใจในประเทศไทยที่เรามีธรรมชาติที่สวยงาม ถ้าเราพัฒนาสาธารณูปโภคพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวเติมบางสิ่งที่เป็น man-made เข้าไปเนี่ยผมไม่เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือลูกสาวจะไม่เชื่อว่าเมืองไทยมีศักยภาพมากพอที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคาสิโนผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะว่าเราไม่ต้องมีคาสิโนทีนี้ผมจะยกตัวอย่างสองที่ซึ่งเผอิญสองที่เนี่ยมันอยู่ในทริปที่เราจะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วก็ เดินทางไปในสองสถานที่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเมืองจีนเนี่ยเขามีทรัพยากรธรรมชาติมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามมากๆที่จะเหมาะกับการท่องเที่ยวแล้วมันยิ่งใหญ่มากประเทศจีนเขาก็ไปทั้งประเทศเขาเนี่ย ประเทศจีนเป็นประเทศที่ไม่มีคาสิโนเลยทั้งประเทศจีนเว้นเฉพาะที่มาเก๊าเพราะมาเก๊าเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษตามระบบเขาอะหนึ่งประเทศสองระบบเนี่ยนะครับแต่ว่า เส้นทางที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเส้นทางที่เซี่ยงไฮ้เราเดินทางที่เราจะไปเที่ยวกันที่หุบเขาเทวดาหรือหุบเขาหวังเซียนกู่เนี่ยในเส้นทางเนี่ยมันมีอยู่สองที่ที่เป็น
ครับ
man-made เราทั้งสองที่ความเหมือนกันก็คือว่ามันคือหุบเหวหรือหุบเขาที่มาจากซากเหมืองเก่า
อืม
อันนี้คือซากเหมืองเก่าจริงๆทั้งคู่นะครับแต่ว่าสองอันนี้มีความแตกต่างกันแต่เป็น man-made ทั้งคู่แล้วดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากทั้งคู่จุดแรกที่เราพูดถึงกันบ่อยๆแล้วเนี่ยก็คือโรงแรม Intercontinental Wonderland ซึ่งเป็นบริเวณที่เป็นเหมืองเก่าลักษณะของเหมืองก็จะเป็นหุบเหวซึ่งมันขุดลงมาจนกระทั่งใหญ่โตเริ่มเทิมเนี่ยนะครับด้านหนึ่งเนี่ยมีน้ำที่ไหลลงมาเป็นน้ำตกแล้วมันก็สร้างเป็นอาคารที่ทันสมัยขึ้นมามีสะพานแก้วหรือสะพานกระจกให้เดินชมวิวมีชั้นใต้ดินที่เป็นอควาเรียมอันนั้นเราพูดถึงไปเยอะละทีนี้พูดถึงอีกเหมืองเก่าที่หนึ่งมันเป็นหมู่เหมืองเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วแล้วถูกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งได้รับสมญานามว่าเป็นหุบเขาเทวดาหุบเขาเทวดาหวังเซียนกู่นี่คำว่าหุบเขาเทวดาเนี่ยในประเทศจีนมีหลายอันมีอยู่ที่จางเจียเจี้ยก็มีที่ที่เป็นบางคนก็เรียกหุบเขาอวตารเพราะว่าเป็นหนึ่งในฉากภาพยนตร์เรื่องอวตารแต่ว่านี่ผมกำลังพูดถึงหุบเขาเทวดาหวังเซียนกู่ที่หวังเซียนกู่เนี่ยมันจะเป็นหุบเขาที่เดิมเนี่ยมันเป็นเหมืองโบราณ
ครับ อืม
เหมืองโบราณก็ต้องหุบเขาใหญ่เอาเราขุดขุดจนกระทั่งมันไม่ใช้แล้วพอไม่ใช้แล้วเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาพอพัฒนาเกิดสิ่งที่เรียกว่า man-made ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าเขาเอาบ้านแบบโบราณเนี่ย
อืม
ไปสร้างเป็นลักษณะแบบสถาปัตยกรรมแบบโบราณเลยนะครับเป็นบ้านแขวนคือบ้านที่มันแขวนไว้กับหน้าผา
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นบ้านเป็นสถาปัตยกรรมแบบบ้านแขวนแล้วมันก็สร้างจนกระทั่งกลายเป็นเมืองแขวนเมืองทั้งเมืองบ้านทุกหลังเนี่ยแขวนอยู่ตามหน้าผาของหวังเซียนกู่เนี่ยนะครับแล้วก็บ้านแต่ละหลังมันก็จะเชื่อมต่อกันด้วยสะพานด้วยบันไดด้วยอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย
ครับ แล้วบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาเลียนแบบเหมือนอย่างที่เราพูดถึงวัดเสียงคงอะนะก็คือบ้านแต่ละหลังเนี่ยเขาจะสร้างเลียนแบบที่พักของพวกนักพรตอ่ะ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออย่างที่วัดเสียงคงเนี่ยเป็นที่รวมของทั้งพรตขงจื้อและก็พุทธนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อยู่แบบนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ในเมืองจีนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
วัดของนักพรตเนี่ยมันจะอยู่บนที่สูง
อ่าฮะ
นะฮะก็เป็นเทวดาไป
ครับ ครับเพราะที่หุบเขาเทวดาเนี่ยเขาก็จะมีบ้านที่บอกว่าสร้างแบบสไตล์โบราณเก่าแก่เป็นบ้านนักพรตบ้านมีสร้างเป็นพระตำหนักโบราณแขวนเหมือนกันแขวนไว้กับหน้าผามีสะพานแก้วให้ได้ชมวิวเหนือน้ำตกเพราะมันเป็นมันก็คล้ายๆกับที่ผมพูดถึงวันเดอร์แลนด์ว่ามันมีน้ำตกซึ่งมันไหลลงมาเป็นน้ำที่ไหลลงมาในหุบเหมืองเก่าเนี่ยเขาก็ทำเป็นสะพานแก้วให้เดินนะครับผ่านหมู่บ้านโบราณซึ่งสร้างมีทั้งหมู่บ้านโบราณที่เลียนแบบชนเผ่าหยางอยู่ที่นั่นนะครับ
อืม ครับ
ลักษณะของที่นี่ก็จะสวยงามแล้วเวลาที่เราไปพักที่ หวังเซียนกู่เนี่ยเราจะไปพักอยู่บนโรงแรมที่อยู่บนยอดหน้าผาบนยอดเขาเลย
ครับ
นะครับแล้วนึกถึงภาพเวลาชมวิวคือแน่นอนว่าถ้าจะเดินไปสัมผัสบางจุดเนี่ยมันต้องเดินลงบันไดเพื่อจะไปแต่ละบ้านแต่ละหลังแต่ถ้าบางท่านบอกว่าไม่อยากเดินเยอะเนี่ยอยู่บนโรงแรมเนี่ยมันก็เห็นวิวเพราะโรงแรม
สวย
มันอยู่บนยอดหน้าผาแล้วคิดดูดิว่าเรานอนตอนกลางคืนเวลาที่บ้านแต่ละหลังที่มันแขวนอยู่บนหน้าผาเนี่ยเขาเปิดไฟ
อ่าฮะ
ตอนกลางคืนเนี่ยมันจะงดงามตระการตาขนาดไหนอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของที่เขาเรียกว่าเป็นหุบเขาเทวดานะครับ
คือว่าหวังเซียนกู่เนี่ยถ้าแปลนะแปลตามคอนเซปต์เขาคือว่า
ครับ ครับ
หุบเขาที่คอยมองหาผู้วิเศษ
อืม
ซึ่งมาจากตำนานนักพรตที่เขาเคยไปเป็นผู้โดดเดี่ยวอ่ะไปแสวงหาธรรมวิเศษอะไรเนี่ยนะคือคอยมองหาผู้วิเศษเดินทางมาเออ
ครับ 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 ครับแล้วสองที่เนี่ยมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือที่วอนเดอร์แลนด์เนี่ย
อืม
มันจะเป็นแบบทันสมัยล้ำยุคก็เป็นโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลส่วนที่หวังเซียนกู่เนี่ยมันจะเป็นแบบคลาสสิกเป็นกระท่อมที่หมู่บ้านโบราณที่แขวนอยู่ตามหน้าผาให้ได้ชมวิวสวยๆเห็นไหมครับว่าขนาดเหมืองร้างโบราณนี่เขายังพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ
ครับ ฮะ
man-made ได้เลยไม่ต้องเอาปัญญาไปคิดเรื่องของจะต้องใช้คำผิดสิต้องบอกว่า ไม่มีปัญญาคิดมากกว่าถึงต้องเอา คาสิโนเนี่ยเข้าไปซุกอยู่ในนั้นทั้งที่แบบเฮ้ยจริงๆเราสามารถสร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคาสิโน
คือหลักคิดของเมืองจีนเนี่ยเขาคิดถึงการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่น
ครับ
ให้กับคนในแต่ละพื้นที่นะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้าประเทศไทยคิดแบบจีนเนี่ยก็คือสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นให้ท้องถิ่นเนี่ย
ครับ ครับ
มีรายได้
ครับ
เป้าหมายคือให้ประชาชนมีรายได้เนี่ย
ครับ
ถ้าคิดแบบนี้เปลี่ยนวิธีคิดใหม่
ครับ
แล้วมันก็จะเกิด Entertainment Complex ซึ่งไม่ใหญ่
อืม
แต่ว่ากระจายไปทั่วประเทศ
ครับ
แล้วกระจายรายได้ไปทั่วประเทศ
อ่า
ถ้า Entertainment Complex แบบที่คิดกันอยู่มันจะกระจุกแล้วคนก็จะแห่ไปที่เดียวแป๊บเดียวมันก็จะกลายเป็นเมืองร้างเหมือนอย่างที่เราเห็นในหลายๆเมือง
อืม ครับ
นะฮะ
แต่เราก็ผมอย่างที่บอกยังไงผมก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของคาสิโนถึงแม้ว่าจะถอนร่างออกไปแล้วนะย้ำว่าถอนร่างแล้วแต่กฎหมายยังอยู่พร้อมจะดึงกลับมาพิจารณาเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าพวกเราประชาชนคนไทยเผลอ
ยกเว้นว่าต้องการที่จะทำเพื่อที่จะเอาเงินใต้ดินขึ้นบนดินอันนั้นก็อีกอันนั้นก็อีกวิธีคิดหนึ่ง
ไม่ผมก็ไม่คิดว่าผมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าเงินที่มันอยู่ใต้ดินคุณก็มีหน้าที่เป็นรัฐบาลบังคับใช้กฎหมายปราบปรามให้มันได้
โหทุกวันนี้เงินพวกนั้นก็มาแปลงร่างเป็นฟอกเงินสร้างนู้นสร้างนี้เต็มไปหมด
คือ ทุกวันนี้มันเป็นนักการเมืองเยอะแยะเต็มไปหมดนะพูดตรงๆนักการเมืองเอามาใช้กันเต็มไปหมดทุกวันนี้เนี่ยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันผิดกฎหมายสิ่งมันคือสิ่งที่ชั่วร้ายเมื่อเรารู้ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแล้วเนี่ย เรายังใจร้ายอำมหิตขนาดที่จะหยิบยื่นสิ่งที่ชั่วร้ายให้กับประชาชนหรือโดยมาอ้างเรื่องราวของ การดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย ถ้าเราจะพัฒนาให้สวยงามจริงๆว่าพี่ถ้าเกิดเรามีอุทยานแห่งชาติเนี่ยตั้งกี่แห่งแล้วอุทยานแห่งชาติแต่ละแห่งเนี่ยถ้าเราพัฒนาดีๆ
ครับ
ต้องเน้นนะครับพัฒนาดีๆ โดยไม่มีการโกงกิน เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ยของนักการเมืองนะก็คือเวลาที่เปิดอุทยานเข้ามาแล้วให้มีการเช่าที่อยู่ทำมาหากินให้สัมปทานในอุทยานเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยการโกงกินหาผลประโยชน์ในพื้นที่ของอุทยานเนี่ยแล้วก็โกงกินอยู่บนธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทย แต่ถ้าเราจริงจังกับการที่จะพัฒนาประเทศจริงๆ เหมือนในประเทศจีนที่เขาสามารถพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวแบบแมนเมดได้เนี่ย
ครับ
อันเนี้ยน่าสนใจนะครับทีนี้ก่อนจบรายการพี่เกิงขออนุญาตพูดถึงหนึ่งในสถานจุดหมายปลายทางที่ เรือ Diamond Princess ที่เราจะออกเดินทางในประเทศญี่ปุ่นทางในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นทริปที่เส้นทางไม่เหมือนกับทริปเดิมๆที่เราเคยไปโดยเรือ Diamond Princess นะครับเราก็เป็นช่วงที่เดินทางในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีกำลังสวยงามเลยช่วงเดือนพฤศจิกายน
ครับ
คือนอกจากอากิตะที่เราจะไปเนี่ยนะครับเราจะไปที่โทยาม่านะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือที่ Sand Dune โทโทริ
อืม
Sand Dune โทโทริเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาถือว่าเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นทะเลทรายของญี่ปุ่น แต่เฮ้ยจริงๆเนี่ยถ้าสำหรับเราซึ่งเราไปทะเลทรายใหญ่ๆ อย่างในจีนในอเมริกาในแอฟริกามาแล้วเนี่ยมันไม่ถึงกับเป็นทะเลทรายหรอกโทโทริเนี่ยมันเป็นเรียกว่า
ครับ
sand dune หรือว่าเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่มันก็ใหญ่มากอะครับเพราะว่าความยาวของโทโทริเนี่ยมันจะมีความยาวถึงประมาณ สิบหก กิโลเมตรพี่เกิดเราก็กว้างเนี่ยสองกิโลเมตรเพราะมันใหญ่นะครับมันใหญ่มากทีเดียวแล้วก็มันมาจากทรายที่ทับถมกันมาเป็นแสนแสนปีไอ้ทรายที่ทับถมตรงเนี้ยมันมาจากไหนมันมาจากทรายที่เป็นตะกอนจากแม่น้ำ
ไกลอยู่ ครับ
คือตรงบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ไหลลงสู่ปากอ่าวที่ทะเลตรงจุดที่โทโทริมันก็เลยกลายเป็นดูนทรายที่มีขนาดใหญ่มากๆตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนทะเลทรายเขาก็จำลองบรรยากาศเหมือนทะเลทรายท่านที่ไปเที่ยวแล้วอยากขี่อูฐก็สามารถขี่อูฐได้เขามีอูฐที่ขี่ด้วยนะครับขี่อูฐลุยทะเลทรายแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไปเดินเล่นชมวิวของทะเลทรายมันก็จะแตกต่างกัน
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเราไปในช่วงเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีทรายของโทโทริก็เปลี่ยนสีนะพี่เธอ
อืม
เพราะว่าทรายมันมีการลมพัดแล้วก็เปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนตลอดเวลาเขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนทรายของที่โทโทริเนี่ยก็จะสีไม่เหมือนใครแต่ที่โทโทริเช่นกันเนี่ยทุกๆปีเขาจะมีการแสดงประติมากรรมทรายจัดขึ้นทุกปีแล้วธีมของประติมากรรมทรายเขาเนี่ยธีมหลักคืออะไรรู้ไหมพี่เกิด คือ travel around the world <laughs> โอ้ยตรงกับชื่อเราเลย อย่างตอนที่ผมไปเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเขาเอาธีมของสถานที่ท่องเที่ยวของอียิปต์มา
ครับ
เขาก็จะเปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวไปรอบโลกธีมเขาคือบริษัทเราเลยธีม around the world แต่ว่าปีนี้ธีมเขาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเขาก็จะรวมสถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นเอาไว้เนี่ยหลายอันไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟฟูจิเป็นเรื่องราวของการเกิดขึ้นการก่อร่างสร้างประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวดังๆ อย่างเช่น ปราสาทฮิเมจิมันอยู่ที่นั่น ปีนี้ธีมของการเดินทางท่องเที่ยวที่ทะเลทรายทตโทริเป็นธีมของประเทศญี่ปุ่นเอง
ครับ
พอเราก็จะได้ไปเที่ยวไปชมกันครับ นี่เป็นหนึ่งในเป้าจุดหมายปลายทางที่เดินทางของเรือ Diamond Princess ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านที่สนใจยังจองเข้ามาได้นะครับ ยังว่างอีกประมาณ สิบ กว่าที่ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ